สนับสนุนข่าวโดยผลิตภัณฑ์ Green A Green B ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมตูนวรัตน์และรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับวันนี้มีการเปิดเผยรายชื่อนะฮะสิบตัวอย่างอาหารแปรรูปที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของชาติทั้งสิบชาติได้ทั่วโลกเลยนะครับมาดูกันครับว่าสิบอันดับของประเทศไทยที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยรายชื่อออกมาว่าโอ้โหทั่วโลกเขาต้องการกันเหลือเกินมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยขนมลอยแก้วแบบไทยๆเนี่ยแหละฮะไม่ว่าจะเป็นลูกตาลแตงโมกีวีลอยแก้วโอ้โหคนอินโดนีเซียกำลังต้องการอย่างสูงเลยต่อมาเป็นซีเรียลบาร์ธัญพืชอัดแท่งเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้นี่โดนใจสาวเวียดนามอย่างมากนะฮะกำลังทำรายได้ได้ดีที่เวียดนามรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวผลิตภัณฑ์นมและก็เครื่องดื่มอื่นๆด้วยนะครับต่อมาเป็นชาไทยชาไทยจากดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายถูกใจมากสำหรับชาวพม่านะครับก็มีทั้งชาอู่หลงชาเขียวชาเจียวกู่หลันต่างๆนานาตอนนี้เนี่ยพี่น้องพม่าถูกใจมากเลยครับชาวกัมพูชาล่ะชอบอะไรเขาชอบอาหารทะเลแล้วก็น้ำผักผลไม้กระป๋องนะครับน้ำผลไม้นี่ตอนนี้ตลาดกำลังขยายตัวได้ดีที่กัมพูชาแล้วก็นักท่องเที่ยวกัมพูชาก็หลั่งไหลเข้ามาในบ้านเราเยอะเหมือนกันนะฮะอันดับที่ห้าเป็นขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะนี่นึกว่าจะเป็นคนจีนชอบปรากฏว่าเป็นคนลาวจ้าชาวลาวชอบมากบอกว่าเป็นขนมอร่อยที่มีจุดเด่นไม่ใส่สารกันบูดเจือสีแต่งกลิ่นนะครับแล้วก็วัฒนธรรมการกินของคนไทยกับคนลาวก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันด้วยนะฮะต่อมาเป็นเยลลี่ไม่ใช่เยลลี่ธรรมดาชื่อเยลลี่ไวทองส่วนผสมจากสารสกัดเห็ดหลินจือ คิวเทน วิตามินและก็แร่ธาตุแคลเซียมจากสาหร่ายทะเลที่จะช่วยบำรุงร่างกายได้นะครับผลไม้อบแห้ง snack สำหรับฟิลิปปินส์เนี่ยชอบมากไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหยีมะม่วงกวนมะม่วงคลุกกล้วยตากคนฟิลิปปินส์ตอบรับอย่างสูงเลยแหละครับถัดมาเป็นอาหารทะเลแช่แข็งนะครับสิงคโปร์นี่สั่งนำเข้าในปริมาณเยอะแล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคในประเทศอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอาหารทะเลแช่แข็งทั้งสะดวกในการรับประทานแล้วก็เก็บรักษาด้วยนะครับอันดับที่เก้าเป็นเครื่องแกงของปักใต้นะครับพริกแกงเนื้อพริกแกงกะหรี่นะฮะตอนนี้ชาวมาเลเซียที่ชอบทานเผ็ดรสจัดจ้านเหมือนกันกำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงเลยและปิดท้ายด้วยอันดับที่สิบนะครับเกี๊ยวซ่าไก่ฮาลาลนะฮะตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมของประเทศบรูไนนะครับเนื่องจากเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับก็ต้องเลี่ยงจากอาหารเนื้อหมูทุกประเภทเกี๊ยวซ่าไก่เลยได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนำมาฝากกันสิบอย่างวันนี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ